สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mini World Block Art
วันนี้นะคะเราก็จะมาเอาตัวรอดกันในเกม Mini World นะคะ ว่าเราจะสามารถสร้างบ้านและก็ หาอาหารรับประทานกัน เพื่อเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตในเกมนี้ได้หรือไม่ วันนี้เรามากับใคร นี่นายเป็นใครเนี่ยฮะ
เขาเป็น นักรบอัศวินที่ อยู่ใน ปราสาทแห่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ปราสาทผมได้ถูกทำลายด้วย ยักษ์ปรสิตมา
นายนายก็มาอยู่กับฉันแล้วกันนะ ถ้างั้น เดี๋ยวเราจะไป เออไปหาอะไรกันก่อนดี
ไปตัด
เออ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า งั้นนายไปตัดไม้ เดี๋ยวฉันจะไปทำอะไรดีอะตัดไม้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมก็ขุดหินดีกว่าแล้วกันนะ
เออ โอเค ฉันไปตัดไม้แล้วก็ อุ้ย ทุกคนเห็นเชอรี่ลูกโตๆตรงนั้นไหม อันเบลเลอร์เลยเท่าท่อนไม้เลยนะ
เขาเรียกว่ากิ่งไม้หรือเปล่า
มันคือท่อนไม้นี่ เนี่ยท่อนไม้ เรามาสำรวจกันดีกว่าว่าในป่าแห่งนี้มีอะไรบ้าง อุ๊ยนายฉันเจออะไรเนี่ย
อืม อ๋ออันนั้นมันฉันเคยเห็นนะ มันเป็นอันนั้นมันเป็นฝ้ายที่เอาไว้ทำเตียงได้
โอ้ย งั้นฉันเก็บไว้เลยดีกว่า เผื่อเราจะไปทำเตียงนอน อุ๊ย ฉันเจอตัวอะไรอะ
มันคือ
นี่มันตัวอะไรนี่
ปรับใหม่จาก จากวอลกลายเป็นแรด
<laughs> เราจะยังไม่ไปยุ่งกับมันนะ เพราะเรายังไม่มีอาวุธอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้
อุ๊ยแต่ว่าฉันเจอ
เห็ดเรื่องแสง
โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เรามาตัดไม้กันต่อดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็มีหิน
คุณสามารถล่าอาหารให้ผมได้ไหม
ฉันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะนาย จะให้ฉันมาล่าอาหารเหรอ
ล่าอาหารให้ผมได้ไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันจะใช้ขวานในการ ฆ่านกได้ยังไงล่ะ
มันคือไก่นะจริงๆ
เอาเหรอ <laughs> โอเค ไก่ร้องเสียงมันเป็ดเลย ทำไมล่ะ
เอานี้ไป
เฮ้ย ฉันเจอ ฉันเจอเนื้อปลาก้า
กระบองเหล็กเอ้ยไม่ใช่กระบองกระบองไม้
โอเค โอเคหวัดดีเจ้าแรด
damage สิบ
โอ้โห มันจ้องหน้าฉัน ฉันไม่ยุ่งกับมันดีกว่า ไปดีกว่า
สิบมั้ง
โอ้ ฉันเจอกวางน้อย
กวางน้อยมันน่าจะโจมีตีไม่ได้นะ
หวัดด
ผมครับโต๊ะครับไว้ในบ้าน
อุ๊ ฉันเจอหมา หมาป่า อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันรู้ว่านายจะกัดฉันแน่นอน เฮ้ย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  ทำไมมัน มัน มันเหมือนจะไล่ฉันเลยอะ
เพื่อไปตีมันเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้ตีมันเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนไหนนายก็ตีมันละ ฉันตีมันด้วยแล้วกัน เอ
โดนลุม
อ มันหาเรื่องมากเลยเนี่ย เจ้าน่ารักมากเลยนะ แต่ว่า แกคืออาหารของฉัน ขอโทษด้วย เรามีบ้านเอิ่มบ้านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ นี่นะทุกคนบ้านเอิ่มมันดูเป็นบ้านที่
แล้วคุณแล้วแล้วตัวแล้วตัวก็ครับตัวคาไปด้วย
โอเค นายทำดีมาก ยอด
ไป
ว้าว เรามีอาหารรับประทานกันแล้วเราจะไม่อดตายแล้วนะ
พี่เพียมอาหารลงไปด้วยพี่เอาอาหารลงไปด้วย
กดยังไงอ่ะ
คลิกขวา
อ๋อคลิกขวาโอ๊ย
นี่แหละ
ฉันเก็บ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 
พี่เอา เอาเนื้อตัวมา
<laughs>
เนื้อกระจอกเทโต
เฮ้ยนายนี่มันขี้งกจริงๆเลย
เป็นไงเนื้อกระจอกเทโต
ฉันไม่เห็นจะมีเนื้อกระดอก <laughs> เนื้อกระจอกเทศเลยนี่
เนื้อเนื้อกระจอก
นายนายมีแล้วนายก็ให้ฉันกินบ้างสิตอนนี้มันเข้าสู่ยามกลางคืน เอ้ยกลางคืน
พวกเราบอกมีเตียงพวกเราไม่มีเตียง
อุ๊ย
เราต้องใช้สามฝ่ายนะ
นายเห็นข้างหน้าไหม ฉันเจอผี
อย่าไปยุ่งกับมัน
โอเค ถ้าเราไม่ยุ่งกับมัน มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม กินไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันทำ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปฆ่ามันเลย
มันจะทำเฮ้ย บักผีอู้มันแรงมาก ไอ้ผีนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ผี
ต้องจะตายต้องจะตายอีก
อุ้ย นาย นายตายต่อหน้าต่อตาฉันเลย อ้าว
ไปเกิดใหม่
ฉันก็ตายเหมือนกัน กี่ตัววะน่ะ ผียังเยอะเลยมันตามหลังนายมาน่ะ
หนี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 
เราไม่มีประตูด้วยมันเข้ามาได้นะนายนี่
เออเอาชุดเกราะพี่เฟรมไป
โอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอาชุดเกราะพี่เฟรมไป
แต่ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว
พวกเราไม่ต้องนอนแล้ว
ใช่เราไม่ต้องนอนแล้วฉันครับไม้มา
แล้วก็ปิด
เพื่อปิดช่องโหว่ อุ้ยฝนตกเหรอ ไม่นะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝนตกอีกแล้ว ฉันขอเก็บไม้ก่อน ไม่สนอะไรแล้วฝนตกก็เอา เอ๊
อ๋อก็รู้แล้วว่าหิวเลือดยังไงเม็ดคิด
กินอะไร
เม็ดคิดไง
อ๋อ เออ เรามียาอยู่นี่นะทำไมเราไม่คิดเลยเนี่ย ยาก่อน นี่ไง ฉันกินยาไปสัก สองกล่องแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีไม้เยอะแล้วล่ะ ฉันจะมาคราฟ คราฟไม้ในการทำบ้านของฉันนี่เอง
ก็เตียงได้ทองแดง
ใส่ไฟก่อน ยอด ไปตรงนี้ นี่ฉันเข้าประตูได้แล้ว บ้านเรามีประตูแล้วนะนาย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนโอ้โห ฉันซ่อมบ้านแล้วนายก็ไปขุดถ้ำมา จนมืดไปหมดแล้วเนี่ย ต้องนอนพร้อมกัน
สามสองหนึ่ง
อืม ทำไมอ่ะ
ขุดเตียงใหม่ๆดิพี่เฟรม ไปพี่เฟรมไปนอนข้างนอกก่อนลองมาดูข้างนอก
ทำไมเราต้องนอนข้างนอกกันด้วยทั้งที่เรามีบ้าน
บอกนอน นอนไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
ทุกคนเรามีบ้านแล้วนะ แต่ว่าเราไม่สามารถนอนที่บ้านของเราได้ ดังนั้นเราต้องอพยพไปนอนตรงไหนก็ไม่รู้ที่มันมี ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฉันจะขวัญฆ่ามันเลย เอื้อ โอ้ย ก็จะฆ่านายเมื่อกี้เนี่ย สุดยอด โอเคมาดูว่าเราจะนอนได้ไหม
ไป นี่ไงว่าแล้วต้องนอนห้ามนอนในทะเลทรายอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเราต้องอพยพบ้านของเรา
ใช่
ก็นอนไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อุ๊ยเราเจออะไรอ่ะ
ดีๆหนอนทรายก็มา
โอ้ยโอ้ยมันจะฆ่า แล้วเราจะทำยังไงเราไม่มีอะไรเลยโอ้ยพายุมาเต็มเลย
เออ damage มันโคตรแรงอ่ะพี่หนีเลยไม่ได้เลยไม่ได้
มันจะฆ่าเราไหมอ่ะ
เลยไม่ได้มันฆ่าดิ
เราต้อง เราต้องฆ่ามันเหรอ
ไม่รู้ว่ามัน
เฮ้ยดูดิฉันเข้าไปแล้วฉันตายเลยอ่ะเราต้องอย่าไปอยู่ใกล้มันไป ไปหาที่อยู่ที่อื่นของเราก่อน
แต่เตียงอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยไปเอาไง ตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้ก็โล่งดีนะเอาไหม
เอาไปล่า
ตรงไหนจะเป็นหน้าบ้าน
เอ้ยเอาหน้าบ้านหลังบ้านด้วย เพราะว่าถ้าเราไปตรงเนี้ยเราก็ต้องอ้อมมา แต่ว่าถ้าเราสร้างประตูไว้แล้วก็เข้าประตูได้เลยทางนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไปทางนี้แล้วก็สามารถเข้าประตูทางนี้ได้เลย สองทางนี่แหละจะได้ง่าย
โอเคตอนนี้เราก็สร้างบ้านเรากันมาแล้วเหลือแค่ใส่ประตู
ๆใช่ครับทุกคน
สร้างจนมืดตื้อๆแล้วเนี่ยตอนนี้มืดแล้วเรานอนกันก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาสร้างบ้านต่อ โอเคตื่นขึ้นมาเช้าอันสดใส
อืม
ตอนนี้เราเหลือช่องว่างที่เราจะต้องทำบ้านให้เราของเราให้เสร็จสมบูรณ์จงได้ตอนนี้ก็เหลือแค่ใส่
ใช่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 
หน้าต่าง
ใช่ใช่ใช่
สองบานฉันไปหาอาหารก่อนงั้น ช่วยกันหาอาหารนะเพราะว่าเราจะต้องอยู่กันยาวอย่างน้อยตอนนี้ฉันก็มีเลือดเยอะเพราะว่าฉัน มีเชอรี่กินทั้งวันนี้ฉันกินแต่เชอรี่นะเนี่ยไม่มีอะไรจะกินแล้วสวัสดีจ้าวู้ฉันเจอถ้ำอ่ะอุ้ยจะตก ฉันจะไปหาอาหารต่อละ แรดเป็นแฟนกันกำลังกินหญ้าอย่างอร่อยส่วนฉันนั้นก็จะมาเป็น
กระตุก
มารผจญ อังคารใด ขอโทษนะที่ทำร้ายชีวิตนายแต่ว่าฉันก็หิวบ้านอยู่ไหนหาบ้านไม่เจอ เราผิดทางปะเนี่ย ไหนบ้านเราอยู่ไหนฉันหาบ้านไม่เจอ นายเจอบ้านยังเนี่ย
กำลังกำลังกำลังหาอยู่ เออเฮ้ยแรดมันไม่ตามมา
มันตามฉันมันจะกินเชอรี่เหรอ
ลองลองป้อนดิ
เฮ้ย เฮ้ย
มันจะกินอ่ะมันชอบเชอรี่อ่ะเอ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
เฮ้ย
แม่มันพูดไม่ได้
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นสัตว์เลี้ยงพี่แล้ว นี่
ต้องขอหน่อย
เป็นไง
ก็ต้องขี่มันได้ด้วย
นั่งดิ ขี่ได้
ไปไปไป โอ้จู โอ้ยฝนตกโดนอย่างช้า
โอ้ย ทุกคนในที่สุดเราก็หาบ้านจนเจอ ต้องไปไล่ดูคลิปใหม่นะเนี่ย แล้วก็เดินตามในคลิปวนอยู่ตั้งนาน
แล้วพวกเราก็ได้อัปเกรดโต๊ะคราฟใหม่แล้ว
ใช่ โดยการใช้แหละ
ใช้เอ่อ ลูกลูกสี่เหลี่ยมที่ได้ได้มาจากการฆ่าผีตาเดียว
ขอทำอาหารกินก่อนนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราใช้ไอเทมพิเศษแล้วกันเนาะเพราะถ้าไม่งั้นเราไม่รอดแน่
ใช่ ไม่ได้ ก็ให้ดาวแล้วตอนนี้จุดเกิดของโต๊ะก็อยู่ตรงนี้
โอเค นี่แหละทุกคน เราจะได้ไม่หลงอีกต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาประมาณนี้แหละ แต่ขอกินอาหารสักครู่ สัตว์เลี้ยงที่เราอันนั้นมาเราก็ปล่อยทิ้งไว้กลางทางแล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถพามันมาด้วยได้
ใช่นะครับทุกคน
สำหรับวันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ